เหมือนรายการเราจะดูแบบไม่มีสาระแต่มีสาระเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ
อ้าว อ้าวทำไมเขาก็เม้นถูกทาง
ฝากบอกอะไรกับนายกคนต่อไปหน่อย
ไม่บอกไม่เอา
ทำไมอ่ะ แม่เป็นไงขายดีป่ะ
อ่า
อ้าวนี่
บับ
กำลัง
บับ
ปั๊บปั๊บ เออช่วงตอนที่มันน้ำท่วมเฮียไปอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน
เชิด เชิดก็มันท่วมข้างล่างจะอยู่ทำไมข้างล่างกูอยู่ข้างบนสิวะ
จุกจิกจุกจิกที่เขาชอบถามเป็นแพทเทิร์นเลยคำ
ลอกไหมทองปลอมอะไรไม่ลอก แปลกๆดำไหม
ดำไหม
แล้วเธอบอกว่าอะไร
ดำดำ
อาชีพวันนี้เดี๋ยวเดินไปบอกครูเลยว่าจะขายผลไม้ปอก เป็นอาชีพที่ห้ามพูดตะโกนเสียงดังทอดลูกชิ้นได้ไหม
เพราะ
<laughs> แล้วบอกเพื่อนว่าอะไรกูจะขายลูกชิ้นทอด
ธุรกิจส่วนตัว กูไม่ชอบทำงานออฟฟิศ
เธอฟังนะถ้าเธอมีอยู่จริงขอให้มีสปอนเซอร์เข้ารัวๆถ้าเกิดรัวๆฉันจะ ให้ชุดเธอสวยๆหนึ่งชุด